มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ภัตตาหารถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักแห่งราชอาณาจักรไทยตราบ จิรัฐิติการ วันนี้มีคณะ ท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวาย ภัตตาหาร แด่พระสงฆ์โดยเสด็จพระราชกุศลก็คือคณะของศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์สมชายนันทโก วัดหนองรีอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งนำภัตตาหาร ข้าวหวานมาร่วม สมทบ หอฉันมจรทุกวันอังคารทุกเดือนทุกวันอังคาร โดยผู้แทนก็คือคุณกำใจและโยมผู้หญิงวันนี้ได้นำภัตตาหารข้าวหวานมาร่วมสมทบ เป็นต้มแซ่บหมูผัดพริกถั่วไข่เจียว ข้าวต้มมัดและ ขนุนเป็นผู้แทนศิษยานุศิษย์นอกจากได้บุญจากการที่มาถวายทานและก็ได้บุญจากการที่มีจิตอาสาขวนขวายช่วยเหลือ จากนี้ไป เราแม่ครัวก็ดูว่ามีพระ นิสิตบางส่วนกำลังขึ้นมารับอาหารบิณฑบาตส่วนที่พร้อม อยู่แล้วก็จะได้ให้พร เป็นภาษาบาลีนะก่อนนิมนต์นั่ง เดี๋ยวโยมผู้หญิงก็ที่นู่นรับพร เป็นภาษาจากพระสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิ
วันจันตุสัมปโร
โค วินาศ
ตุมาเตภวันตวันตราย
โย
สุขี ติ กายุโกภวันตัมปิ
ติโย
วิวันจันตุสัมปโร โค
วินาศ
ตุมาเตภวันตวันตราย
โย
สุขีติ กายุโกภวันสัมปิติโย วิวัน
จัน
ตุสัมปโร โค วินัส สตุมาเตภวันตวันตรายโย
สุขี
เพียงคายุโกภวะอภิวัน
ตนาสิ
เลสเนจังวุนตังปัญ ยิโน จันตารโธรรม
มา
วันทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังโส อันตลาน
โต สุขิ
โต วิรุณโอ พุนตัส
สา
สเน อโร โก สุขิ
โต
โห ยิสาสัมเพ หิยาติปิโส อันตลานโต สุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะเนอโร
โค สุขิโต โห อิสาสัพเพ หิยาติปิโส อัตตลันโต สุขิโต วิรุณโห ปุณตัสสะสะเน อโร โค สุขิโต โห อิสาสัพเพ หิยาติปิภวตุ สัพพมังคลังรักกันตุสัพพเทวะ สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ติภวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักกันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต ปฏิสังขายโย นิโส ปินดาปาตังปฏิเสวามิ เน วันทวายานามาทายะ นนายานาวิโภสนายะ ยาวาเทวาอิมัสกายาสติ ยาปนายาวิอิงสุปรติยา พรหมจริยานุกายา เยติปุรานันจะเวทนังปฏิอังกามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวันจตายังปาสุวิหารโรจา ติปตังกินังปัส กินังมโนกัมมังปเนติเตปัส กินังปทังกินานิกันตวานาล ตาเต ป ตากิเน
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ 3,000 รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา